ต้นหอมผักชีเตรียมไว้เลยค่ะ เตรียมไว้เราก็จะจัดแบบนี้ค่ะ เอาขนาดไหนแต่ยายหนึ่งก็เอาพอดีกินถ้วยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ กินสองคนสามคนยายหนึ่งก็จะเอาประมาณซุปประมาณถ้วยหนึ่งนี่คือซุปหน่อไม้ที่ใบดำๆก็คือใบแมงลักเนาะเราใส่ให้มันหอม เราใส่ให้หน่อไม้เราหอมใบแมงลักมีรสชาติอรรถรสในการกินสักหน่อยค่ะ นี่ก็เดือดแล้ว อุไปเรื่อยๆ อุจนน้ำแห้งเนาะค่ะเนาะ เราอุหน่อไม้จนน้ำแห้งหรือว่าต้มหน่อไม้เส้นประมาณนี้แหละค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ นี่ค่ะ วิธีทำก็จะประมาณนี้ค่ะ เอาเค็มนี่ค่ะ บีบมะนาวลงไปชอบเปรี้ยวค่ะ ชอบเปรี้ยวใครจะใส่มะนาวก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แต่บ้านยายหนึ่งขาดมะนาวไม่ได้ค่ะ เราต้องใส่มะนาว นี่ใบดำๆก็คือใบแมงลักเนาะเราใส่ให้มันหอม เราใส่ให้หน่อไม้เราหอมใบแมงลัก มีรสชาติอรรถรสในการกินสักหน่อยค่ะ ตักใส่ถ้วยนะคะ ตักใส่ถ้วยแล้วเราก็ มาโรยผักชีต้นหอมลงไปค่ะ เพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ยายหนึ่งก็ได้มาดูหน้าตาคนทำอ้ยเนาะเอาชิมดูจักหน่อย ชิมดูจักหน่อยมันเป็นยังไงยายหนึ่งเป็นยังไง อืมรสชาติก็ได้อยู่จ้าแต่มาโขลกค่ะ เอามาโขลกแบบนี้แหละค่ะโขลกปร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 กเราจะเคี่ยนเตรียมไว้แบบนี้ค่ะ เตรียมไว้แบบนี้ นี่ค่ะเคี่ยนมาแบบนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะเคี่ยนให้หมดเลยค่ะในนี้แล้ว อีสานบ่อึดแนวกินมีซุปหน่อไม้หลายอีหลีเด้อจังซี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เรามาตักใส่ถ้วยค่ะเอ้ย มาจ้ะเรามาตักใส่ถ้วยกันค่ะ ตักใส่ถ้วย ตัก ซุปหน่อไม้เนาะค่ะเนาะซุปหน่อไม้ใส่ถ้วย นี่คือซุปหน่อไม้ยายหนึ่งได้แล้วแหละยายหนึ่งเอาชิมดูค่ะ ชิมดูค่ะ ชิมดูว่าเป็นยังไง อืมเยี่ยมค่ะ เยี่ยมให้สองโป้งไปเลยค่ะ ให้สองโป้งไปเลย วันนี้มาเริ่มทำซุปหน่อไม้กันค่ะ เพื่อนๆจ๋าเรามาดูเครื่องปรุงการซุปหน่อไม้เนาะค่ะเนาะวัตถุดิบเราก็จะมีหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ชอบนะคะ ผงนัวแล้วแต่ท่านชอบนี่ข้าวคั่วค่ะ เพื่อนๆจ๋านี่ก็คือข้าวคั่วค่ะใส่ลงไป แล้วก็โขลกยั่ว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 เอาค่ะยั่วยั่วเอาลูกคุเรคุเรคุเรสักหน่อยค่ะ นี่เราก็มาคุเรคุเรกันสักหน่อยนี่ค่ะ ดูหน้าตาแม่ค่ะ อีสานบ่อึดแนวกินมีซุปหน่อไม้หลายอีหลีเด้อจังซี่แหละค่ะ เพื่อนๆค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เรามาตักใส่ถ้วยค่ะที่ใบดำๆก็คือใบแมงลักเนาะเราใส่ให้มันหอม เราใส่ให้หน่อไม้เราหอมใบแมงลักมีรสชาติอรรถรสในการกินสักหน่อยค่ะ นี่พิธีก็มาถึงแล้วค่ะพิธีก็มาถึงแล้วนี่คือหน่อไม้ค่ะ เราเอาหน่อไม้ไปเคี่ยนเนาะค่ะเนาะเคี่ยนให้เป็นเส้นค่ะหรือว่าไปซอยให้เป็นเส้นเป็นเส้นพอดีสวยหรือว่าพอดีงามเนาะ พอดีสวยหรือว่าพอดีงามยานางที่เราคั้นไว้ค่ะเทลงไปเลยค่ะ น้ำยานางที่เราคั้นไว้เทลงไปเลยค่ะเทใส่หม้อเลยค่ะน้ำน้อยเราก็ไปเอามาเพิ่มค่ะเพื่อที่ใบดำๆก็คือใบแมงลักเนาะเราใส่ให้มันหอม เราใส่ให้หน่อไม้เราหอมใบแมงลักมีรสชาติอรรถรสในการกินสักหน่อยค่ะก็มาใส่หอมค่ะหอมหัวแดงที่เราหั่นไว้นะคะ ใส่ค่ะแล้วก็โคเรโคเรอีกทีนึงค่ะ โคเรโคเรทีนี้ก็ยานางที่เราคั้นไว้ค่ะเทลงไปเลยค่ะ น้ำยานางที่เราคั้นไว้เทลงไปเลยค่ะเทใส่หม้อเลยค่ะน้ำน้อยแล้วก็ไปเอามาเพิ่มค่ะเพื่อนตักใส่ถ้วยนะคะตักใส่ถ้วยแล้วเราก็ มาโรยผักชีต้นหอมลงไปค่ะเพื่อนๆค่ะเสร็จแล้วค่ะนี่ยายหนึ่งก็ได้มานี่ค่ะบีบมะนาวลงไปชอบเปรี้ยวค่ะชอบเปรี้ยวใครจะใส่มะนาวก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะแต่บ้านยายหนึ่งขาดมะนาวไม่ได้ค่ะ เราต้องใส่มะนาวนี่หอมแล้วก็มา ตำมาโขลกค่ะแล้วก็มีหอมแดงค่ะหอมแดงเราจะหั่นเป็นแว่นๆตั้งไว้ค่ะ นี่ค่ะเครื่องปรุงของเราเนาะค่ะเนาะที่ใบดำๆก็คือใบแมงลักเนาะเราใส่ให้มันหอม เราใส่ให้หน่อไม้เราหอมใบแมงลักมีรสชาติอรรถรสในการกินสักหน่อยค่ะก็ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะประมาณนี้โคเรเสร็จแล้วเราจะเคี่ยนเตรียมไว้แบบนี้ค่ะเตรียมไว้แบบนี้ นี่ค่ะเคี่ยนมาแบบนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะเคี่ยนให้หมดเลยค่ะในนี้แล้วปรกๆแบบนี้เลยค่ะโขลกให้ละเอียดหน่อยๆค่ะได้แล้วเราก็จะ มาตักหน่อไม้เลยค่ะมาตักหน่อไม้ที่เราอุ นี่ก็เดือดแล้วอุไปเรื่อยๆอุจนน้ำแห้งเนาะค่ะเนาะ เราอุหน่อไม้จนน้ำแห้งหรือว่าต้มหน่อไม้ก็ได้ไม่มีเข็มก็เอาไม้จิ้มฟันค่ะไม่มีไม้จิ้มฟันก็เอาส้อมนะคะเพื่อนๆค่ะสร้อยหรือว่าเคี่ยนเป็นแบบนี้แหละค่ะให้เป็นเส้นค่ะเพื่อนๆค่ะเพื่อนค่ะนี่เราเพิ่ม เราเพิ่มน้ำยานางไปเสร็จเราก็ไปตั้งไฟค่ะไปตั้งเตาแก๊สเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เราไปตั้งเตาแก๊สหรือว่าเราไป วันนี้มาเริ่มทำซุปหน่อไม้กันค่ะเพื่อนๆจ๋าเรามาดูเครื่องปรุงการซุปหน่อไม้เนาะค่ะเนาะวัตถุดิบเราก็จะมีหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆค่ะที่ใบดำๆก็คือใบแมงลักเนาะเราใส่ให้มันหอม เราใส่ให้หน่อไม้เราหอมใบแมงลักมีรสชาติอรรถรสในการกินสักหน่อยค่ะ ยายหนึ่งได้แล้วแหละยายหนึ่งเอาชิมดูค่ะ ชิมดูค่ะ ชิมดูว่าเป็นยังไง อืม เยี่ยมค่ะ เยี่ยมให้สองโป้งไปเลยค่ะ ให้สองโป้งไปเลย อีสานบ่อึดแนวกิน มีซุปหน่อไม้หลายอีหลีเด้อ จังซี่แหละค่ะ เพื่อนๆค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เรามาตักใส่ถ้วยค่ะ ดูหน้าตาคนทำ เอ้ยเนาะ เอาชิมดูจักหน่อย ชิมดูจักหน่อยมันเป็นยังไง ยายหนึ่งเป็นยังไง อืม รสชาติก็ได้อยู่จ้า แต่ก็ได้ไม่มีเข็มก็เอาไม้จิ้มฟันค่ะ ไม่มีไม้จิ้มฟันก็เอาส้อมนะคะ เพื่อนๆค่ะ สร้อยหรือว่าเคี่ยนเป็นแบบนี้เลยค่ะ ให้เป็นเส้นค่ะ เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เราก็มาคนให้เข้าเครื่องค่ะ รอสักนิด รอให้เดือดอีกสักครั้ง เราก็เอาได้เลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ รอประมาณนี้ค่ะ นี่ของยายหนึ่งค่ะ ที่เอาขนาดไหน แต่ยายหนึ่งก็เอาพอดีกินถ้วยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ กินสองคนสามคน ยายหนึ่งก็จะเอาประมาณซุปประมาณถ้วยหนึ่ง นี่คือซุปหน่อไม้ หอมแล้วก็มาตำมาโขลกค่ะ แล้วก็มีหอมแดงค่ะ หอมแดงเราจะหั่นเป็นแว่นๆตั้งไว้ค่ะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงของเราเนาะค่ะเนาะ หอมแล้วก็มาตำมาโขลกค่ะ แล้วก็มีหอมแดงค่ะ หอมแดงเราจะหั่นเป็นแว่นๆตั้งไว้ค่ะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงของเราเนาะค่ะเนาะ เส้นประมาณนี้แหละค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ นี่ค่ะ วิธีทำก็จะประมาณนี้ค่ะ เอาเข็มเราจะเคี่ยนเตรียมไว้แบบนี้ค่ะ เตรียมไว้แบบนี้ นี่ค่ะ เคี่ยนมาแบบนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ เคี่ยนให้หมดเลยค่ะในนี้ แล้วนี่เราใส่มะนาวให้มีอรรถรสในการกินและผงนัวใส่ลงไปค่ะ แล้วแต่ท่านนี่เราใส่มะนาวให้มีอรรถรสในการกินและผงนัวใส่ลงไปค่ะ แล้วแต่ท่านจนน้ำยานางเราแห้งสักนิดหน่อยแล้วก็เพิ่มปลาร้าลงไปให้นัวๆค่ะ นี่ค่ะ บีบมะนาวลงไปชอบเปรี้ยวค่ะ ชอบเปรี้ยวใครจะใส่มะนาวก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แต่บ้านยายหนึ่งขาดมะนาวไม่ได้ค่ะ เราต้องใส่มะนาวนี่ก็ได้ไม่มีเข็มก็เอาไม้จิ้มฟันค่ะ ไม่มีไม้จิ้มฟันก็เอาส้อมนะคะ เพื่อนๆค่ะ สร้อยหรือว่าเคี่ยนเป็นแบบนี้เลยค่ะ ให้เป็นเส้นค่ะ เพื่อนๆค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆค่ะ ประมาณนี้โคเรเสร็จแล้วไว้ที่เราต้มไว้นั่นแหละ เอาใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ เอาใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปตามความชอบนะคะ แล้วแต่ท่านจะชอบว่าจะเอาประมาณไหน นี่ค่ะ เราก็มาคนให้เข้าเครื่องค่ะ รอสักนิด รอให้เดือดอีกสักครั้ง เราก็เอาได้เลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ รอประมาณนี้ค่ะ นี่ของยายหนึ่งค่ะ ที่เราจะเคี่ยนเตรียมไว้แบบนี้ค่ะ เตรียมไว้แบบนี้ นี่ค่ะ เคี่ยนมาแบบนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ เคี่ยนให้หมดเลยค่ะในนี้ แล้วเส้นประมาณนี้แหละค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ นี่ค่ะ วิธีทำก็จะประมาณนี้ค่ะ เอาเค็มก็ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ประมาณนี้โคเรเสร็จแล้วก็มาใส่หอมค่ะ หอมหัวแดงที่เราหั่นไว้นะคะ ใส่ค่ะ แล้วก็โคเรโคเรอีกทีหนึ่งค่ะ โคเรโคเรทีนี้ก็มาใส่หอมค่ะ หอมหัวแดงที่เราหั่นไว้นะคะ ใส่ค่ะ แล้วก็โคเรโคเรอีกทีหนึ่งค่ะ โคเรโคเรทีนี้ก็เส้นประมาณนี้แหละค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ นี่ค่ะ วิธีทำก็จะประมาณนี้ค่ะ เอาเค็มก็ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ประมาณนี้โคเรเสร็จแล้ว ใบดำๆก็คือใบแมงลักเนาะเราใส่ให้มันหอม เราใส่ให้หน่อไม้เราหอมใบแมงลัก มีรสชาติอรรถรสในการกินสักหน่อยค่ะ มาโขลกค่ะ เอามาโขลกแบบนี้แหละค่ะ โขลกปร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 กยั่วยั่วเอาค่ะ ยั่วยั่วเอาลูกโคเรโคเรโคเรสักหน่อยค่ะ นี่เราก็มาโคเรโคเรกันสักหน่อยนี่ค่ะ ดูหน้าตาแม่ค่ะให้ดีค่ะ แล้วเราก็มาใส่หม้อแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆใส่หม้อแล้วเราก็น้ำอุไว้ก่อน หรือว่าต้มหน่อไม้ใส่ใส่น้ำ